ครับ
ปล่อยหัวเป็นตัวพีตัวหัวพีถึงโลกแก้วครับ
ทีมงาน เทพจักรพรรดินะครับเทพจักรพรรดินะครับอ่ะ ผมเราเชียร์เลยนะครับเทพจักรพรรดินะครับบั้งแรกนะครับ
เบิ่งทิศทางการลงแล้วบ่ไกลจากพี่จากน้องนะครับอย่าประมาทพี่น้องไป
ใครเห็นหมกไฟดิ ความปลอดภัยของพี่ของน้อง
ครับเทพจักรพรรดินะครับ20 50 นะครับเลขกำกับนะครับ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาต เทพยกมือด้วย โอเคครับปลอดภัยครับเชิญ
ขึ้นสูงสูงลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆขอทีมงานเทพจักรพรรดิจงโชคดี
3 2 1ไป
ไปลูกไป ไปลูกไป ไปลูกไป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  หมุนตั้งเลยนะครับพี่น้องครับทีมงานเทพจักรพรรดินะครับ สวยงามมากๆนะครับการเดินทางนะครับ
มาก
เนียบมากๆเลยนะครับ
เทพ
เทพจักรพรรดินะครับ เอาไปลงล่างบ้าน
ตีเส้นขีดเส้นเบื้องการทำงานระบบล็อกคอ ยังโล รอเวลาหรือเปล่า ยังโล
ก่อนเด้อทั้งผีคนผม50
หอดพื้น
มันผมอยู่เด้อทั้งผีครับผม
โยกแล้วนะครับ
ตลอดครับ
เบรกแล้วนะครับ
โยกแล้ว
ครับหมุนตั้งเลยนะครับวันนี้นะครับสำหรับทีมงานเทพจักรพรรดินะครับ
สำหรับเจ้าภาพท่านใดที่ติดต่อมาแล้วนี่แหละคือลำตัวที่ผมจูดให้เบิ้งเป็นบังแรกของปีนี้ครับ
อ้าวสุดยอด
ท่านใดที่จองไว้คือได้เบิดเลยครับล็อตนี้14บัง
แบบนี้เลยไหมครับ
ครับผมทั้งหมดเลย
โอ้ทั้งหมดแบบนี้เลยนะครับ
ผู้ที่ซื้อลำตัวไปบ่ต้องห่วงนะครับอายุแห้งดีนี่ผมบอกให้เลยได้แซมคือเก่าคือปีที่แล้วครับ
เอาสุดยอดครับผมขอบคุณครับ